ไหนมันคืออะไรมันเล่นยังไง
เฮ้ยไง กูเข้าไม่ได้จริงมันเขียนว่าไอดีกูใหม่เกิน
โอ้ยหมิวมึงมีแอคลองปะวะ
โอ้ กูไม่มีกูลบไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมี
ไอ้นั่นไง
นี่อันนี้กูเหมือนกูเพิ่งสร้างเมื่อวันก่อนมั้ง
เรียวนิวจี007
โกโกวาโกพีอาซีอาซูมิตา
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาวันนี้เราอยู่ใน
อ๋อ
Roblox นะคะ ซึ่ง map นี้เราสามารถที่จะใช้ item ที่จะมาต่อสู้กัน ซึ่ง item เนี่ยจะเป็น item ที่มันจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแปลกยังไง เดี๋ยวต้องไปลองดูกันดีกว่า
มึงอ่ะเลือกโหวตเลือกแมป
สงสัยใช่ไหมว่านี่เจ๊กล้องหายไปไหน
วันนี้เจ๊กล้องอันนี้คือแขกรับเชิญพิเศษวันนี้คือ <laughs> เอาให้เปลี่ยนไว้กูยังไม่ได้โชว์ตัวเลยเฮ้ยมาแล้วนี่ไงเราจะมี item ในตัว 3-4 อันนะคะอุ้ยกูมีมีดอันใหญ่
มึงลองกดใช้มันอาจจะไม่ใช่มีดก็ได้นะมึง
เฮ้ยมันคือมีดจริงๆว่ะใครยิงวะเฮ้ย
เออ
มาแล้วจ้ะ
ปืน อาจอ มึงโดนไปสิมึงโดนไปนี่เดี๋ยวกูเจอ อ้าวกูตาย
แป๊บหนึ่งมึงกูไม่หากูหา
ว้ายมึงอยู่ไหนอะ
ตรงกลางที่มึงตายที่มึงตายอ่ะ
นี่ไง
อะไรอะอย่าเพิ่งยิงกูดิคืออะไรอะเอาหัวโมงเหรอ
เอาจะฆ่าอีกกล้องเออเอาฆ่าอีกกล้องฆ่าอีกกล้องฆ่าอีกกล้อง
เฮ้ยอะไรอะไร
ไอ้ตา
ไอ้เหี้ย
หัวกระเด็นเลย เฮ้ย เฮ้ยมีท่าอุ้ยเท่จัดอุ้ยซามูไร
มึง
อะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยคืออะไรอะกูตายอะอะไรคือเคนตักกี้วะ กูมีไก่มาให้พวกมึงด้วย ไอ้ที่วุ่นวายว่ะกูเปิดไก่แม่งเลย
เออ
ฟาสโลดา
ฟันหลดนะไอ้
ไอ้กระเด็นเลยอะไรอะอุ้ยดาบปริศนา
อุ๊ยกูตกแมปไอ้สัส
แน่จริงมึงก็มาเจอกูที่สังเวียนนี้สิ
อยู่ไหนล่ะ
กูตกแมป
เอากูตกมึงดูนี่นะกูมีอาวุธที่สุดยอดที่พวกมึงต้องอึ้งถ้ามึงได้เห็นสิ่งนี้แล้วมึงจะต้องกลัวกูกันมากๆมึงดูดีๆนะมึงดูดีๆอย่าเพิ่งทำอะไรกูนะมึงรอกูก่อนดิเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูว่าของกูมันเจ๋งแค่ไหนพวกมึงจะต้องหนาวกล้องเขียนรถไม่ได้ดิเดี๋ยวกูโชว์ของกูให้ดู
กูต้องรับกูต้องไม่ต้อง เอ๊ะ เออ
<laughs> นี่เพลงด้วย
เอ้ยกากเหรอแม่งเอ้ยเจอหินกู
มึงเอากล้วยกูไปมึงเอากล้วยกูไปสิ
กอง กองบน
<laughs> ลื่นกล้วยไม่เพลงอ่ะมึงว่ามันจะมั่วไหมแล้วถ้ามี
อะไร
FC ด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ลองไม่รู้เอาไหมเออเอา
เออ
ได้สิ
ป่ะปะ
อ่ะในกูกดแล้วกู
อะไร
เอ้ยมึงกูได้ดาบมิชิริน
ไหนนิชิริน
เหรออะไรอะไรนะ
อุ้ย โอ้ย อาเกงโกอิชิโนคาตะกูก็มีดาบหัวใจสีดำมึงดูนี่หัวใจสีดำ
สัตว์
เห็นมึงรู้จัก crocodile เปล่า
มันเอาจระเข้กัดกู
มึงโดน crocodile กู crocodile
พี่แป้ง
จ้ะ
พวกมึงสองคนนะหันมาดูกูสิ
ไหน โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยปืนทอง มาไว้มันกระเด็นไปเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ยกูจะตายแล้วอ่า
อ่า
โดน crocodile กูแดกไปดิมันเล็งมันเล็งมันเล็งกูเห็นมันเล็งกูเห็นมันเล็งอะไรคือรี
อ่า
เว้ง
บาร์ กูฟาดกูฟาดมึงอย่าอยู่เลยเฮ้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 ยมึงอย่าตายมึงตายมึงตายมึงก็มาเดี๋ยวจริงมึงก็มา
โอ้ย
กูมีอาวุธชั้นสูงมึงแน่จริงมึงก็หลบให้ได้สิ
โอ้ยมีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้ว
มึงเข้ามาแล้วมึงเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงกูมาจัสตินบีเบอร์ลืมกู
ไหนไหนไหน ไหนจะติด
กูมาจัสตินบีเบอร์
อุ้ย
ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันไอ้ควาย
อ๋อ
จะติดแม่มึง
โง่ไอ้เหี้ย
ใส่หมวกขนาดนี้
ลืม
ไอ้จะติดบีเบอร์ไอ้ติดยี่
เออ โอ้เอาโหวตตรงนู้นโหวตตรงนู้นโหวตตรงนู้น
เรามีเฮลสเกอร์อ๋อ
เรามี FC มาด้วยหนึ่งท่านนะคะคือน้องทีนั่นเอง
ตรงนู้น แบบอะไร
อะไรอะพินบอล
เอาอะไรดีอะ
แบบอะไร
พินบอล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 
เอาแบบอะไรดีอะเอา pinball pinball คอนเทนเนอร์อะไรกูจะโจ
เออ
pinball มึงกูว่าสี่คนมันไม่มันว่ะ
เออเออ ประกาศเลยไหม
เดี๋ยวกูว่าเราต้องเปิด space ละเออเปิด space ดีกว่าแล้วเดี๋ยวกู
เออเปิดสปีดไปเลย
เปิด space เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูเปิดเอง
มาเดี๋ยว
ทุกคนเราเล่น Roblox อยู่ทุกคนตามมาได้กำลังอัดคลิปเลยส่วนใคร
โอ้ยกูได้อะไรมาเนี่ย
เฮ้ยนี่
ที่ไม่ได้ดูไม่ได้เล่นเดี๋ยวแชร์จอให้ดูนะ เฮ้ยมึงรีบเกมก่อนดิทุกคนใครอยากเล่นเข้าตามมาเลยเข้าตามมาเลยเข้าตามมาเลยทุกคนอย่าเรื้อนมากนะทุกคน
เออซ้อมก่อนซ้อมก่อน นี่ ยกเว้นพวกกู
โอ้ยโอ้ย
มึงกูมีกล้าม กูขอซัดพวกมึงดิ
โอ้ย
เดี๋ยวกูแดกเวโปรตีนมาแล้วเดี๋ยวกูจัดพวกมึงเองมึงคิดว่าดาบจะสู้หมัดกูได้อ่ะตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงหลับไปดีมึงหลับไปดีอย่าคิดว่าจะเหลือใครเลยนะอีกกล้องเหรอมึงอีกกล้องเหรออีกกล้องเหรอ
เฮ้ยใครวะ มึงมาดิมึงมาดิ
มึงคิดว่า
เออเหรอ
กูตัวใหญ่นะกูเปลี่ยนละกู
ตัว ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่
คืออะไรรถไฟอะไรอ่ะ
โอ้ยกูตาย
เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
รถไฟกูเป็นรถไฟ
รถไฟรถไฟ
เอากูตายเลย
อุ้ย
ไข่เบิ้ลคือ โดนี่คืออะไรอ่ะ
แป้งพี่แป้ง พี่แป้ง
อุ้ยเฮ้ย ว้ายกูชาร์จพลังเลย
มานี่มานี่
อะไรอีกอะไรอีกกล้องอุ้ยกูตายอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะมึงกูใส่แว่นกูใส่แว่น
เฮ้ย ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนนะเรา
กูเป็นแรปเปอร์ brimstone คืออะไร อุ้ย
ถ่ายหญ้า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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตาย
ไถยาไถยาไถยา อายุไถยามึงเล่นกูแล้วมึงอย่ามีกู
เออ
brimstone เลยมึงไถยาที่บ้านนะ อุ้ยมีดาบ freedom
ในพี่แป้งไมเคิลแจ็คสัน
อุ้ย กูมีลูกบอล ไหนเพลงแจ็คสันไหนไม่ใช่ฉันบีเบอร์แล้วเหรอ
ไม่
พี่ มึงดูดิ
อะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มึง โมอายโมอาย
โมอายอะ อะไรตกใจหมดเลย
อะไรโบอายเหรอ
นี่คุณมิวมาเล่นนั่นนะคุณมิวคุณมิว นี่มึงเอาบอลกูไปสิ
เฮ้ยพี่แป้งมึงเจอกู
มาไอ้กล้องมึงปืนกับบอลมึงคิดว่าอะไรจะชนะล่ะมึงก็พูดมาสิมันจะทายยากมันจะทายยากอะไรกู
สู้กูสิ
มึงตายมึงตายมึงโดนเลยโดน
โอ้
เจอกู
เลย บอลกูตาย
มึงอะไรอีกก็มันเป็นไรอะมึง
อุ้ยไม่เขามีคนเอาจระเข้มางับตูดกู เฮ้ยกูมี MP3 กูมี iPod นี่
หมิวหมิวอยู่ตรงเนี้ยกูอยากลองเล่นกอล์ฟอ่ะ
กูอยากเปลี่ยน item แล้วฆ่ากูทีสิ
ชอบ
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ใครกรีดใครกรีด
ไอ้พีท ไหนไหนมานี่สิมานี่สิมานี่สิ
ปักทีตายเฮ้ยกูมีดาบคาตานะ
อุ้ยอีหมิวเกลียดมึง
อะไร โอ้ย
เฮ้ยมีใครอยากฉลองคริสต์มาสกับฉันบ้างช้อปปิ้งเหรอช้อปปิ้งเหรอช้อปปิ้งอะไร
ว่าอัน
เอา
มันใช่ที่ช้อปปิ้งไหมมันใช่ที่ช้อปปิ้งไหมเอา Merry Christmas and Happy New Year เฮ้ยมันเอาปากกู อะไรอ่ะนาซูมุนวิดาบยาวมีคนใส่ชุดแป้งบอยต้องนี่ต้องทำการฆ่า
อ่า
ไข่ไว้วิลาการมันเหมือนไม่มีเวอร์ชันก๊อปเลยมึงมาดูดิ มันมึงเวอร์ชันก๊อป เอาแมวไปกินเอาแมวอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้นแขวนเลย Energy Drink มีใครอยากกินน้ำมั่ง
โอ้ยอะดีจ้ะ
อะไรอ่ะใครมากัดกูวะอีกล้องมึงอ่ะเป็นซอมบี้เหรอ
อุ้ย
ใครเอามีใครอยากล้างมือบ้างกูมีซิงให้กูมีซิงให้
อ้าว
เนี่ยจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
โอ้โหมึงโอ้โห
วนวนวนโอ้โห
อุ้ยคนเยอะเลย
นี่ fish tank fish tank เลย
แต่คลิปมันก็น่าจะยาวแล้วบอกว่าวะ
อีกตาไหม
อีกตาก็ได้ <laughs> มึงตัดไม่ใช่กู <laughs> อุ้ยมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
อุ้ยเกิดกันดาวไม่มีช้อนให้ด้วยดาวี่ <laughs> ว่าดาวี่พูดอะไรนะกูฟังไม่ทัน อุ้ยอะไรอะช้อนนี่มึงอย่านะอะไรนะดาวี่พี่ไม่ได้ยินอะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรคือแพนกางเกง
ก็กางเกงไง
<laughs> มันกางเกงจริงๆว่ะมันคือกางเกงแล้วกางเกงกูหายเลย มันเอากางเกงกูไปแล้วอ่ะกางเกงกูเอากางเกงกูไปสิไม่มีอะไรไม่มีอะไรชนะกางเกงกูได้
ตามปะ
สวัสดีจ้ะผักขมผักชี
บักชี
<laughs> ตาย
ฉี โอ้ยใครอ่ะคุณมิวกูบอกให้ร่วมมือกันไง
คุณมิวกูบอกให้ร่วมมือกัน
<laughs>
มึงยังเกรงใจเขาอยู่ไหมวะกูถามจริงๆ เป็นแม่
โอ้ยมึงมันเกิดอะไรคือว่าเนี่ยวินาศสันตโลเวอร์
<laughs>
เหตุการณ์สงครามแป้งบอย <laughs> นั่งแดก Energy Drink ตรงนี้แหละอุ้ยเป็นแม่มดเลย
เออ
เฮ้ยตีทำไมอ่ะมันชาร์จรอ ร์จรอแล้วนี่เอากูไปสองคนเลยจัดการมาเลยแป้งบอย มึงตาย
จะหัวเลยกู
ระเบิดระเบิดระเบิดเดอะเมทริกไปต่อยดิ มีกล้ามเหรอมีกล้ามโอ้กูตายเลย
มันอยู่ไหน
เอออยู่ไหนกูเอา
กูมาตัดหญ้าละกูตัดหญ้าดีกว่า
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
กูตัดหญ้าเองมารีสิแน่จริงมึงเข้ามาสิไง
คุณมิวคุณมิว
มึงตัดหญ้า
คิดถึงคุณมิวจัง
มึงจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยใครฆ่าวะเดี๋ยวก็แบนออกดิดแม่ง
เออไอ้พี่ยันใช้อำนาจสัตว์แม่งมั่วดีจ้ะ มาดิมึงจะเล่นกับเจ้านายมึงเหรอมึง
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งฆ่าเรานะทุกคนอย่าเพิ่งฆ่าเราเขาขอไปหาพี่แป้งก่อนพี่แป้งอยู่ไหน
ไหนอยู่ห้องแป๊บนึงนะกำลังเกิดใหม่อยู่
ไม่บอกว่าอย่าเพิ่งฆ่าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอวะ
อย่าเพิ่งฆ่ากินบะหมี่อะบะหมี่กูไปนี่บะหมี่บะหมี่บะหมี่กูแจกบะหมี่กูแจกบะหมี่ให้บะหมี่หมี่หยก MK
หนีดีกว่า
มีอะไรวะมีใหญ่เหรอ
คุณมิวอ่ะมีวัวเหมือนกันเลยนี่แน่คุณมิวอ่ะคุณมิวก็ด้วยนะคะบะหมี่หยก MK อุ้ยปลา เอานี่กูฟังสิ ASMR แป้งบอย
โอ้โห
สนอหูชิบหายเลย
เอจะมาแป้ง จะมาแป้งบอยไอ้เหี้ย
มีคนตัดคอกูพอแล้วกูไม่เล่นแล้วมันมั่วว่ะ
พอ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพอละ